รถครอบครัวประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็เป็นรถที่หายากมากๆเลยนะครับ Nissan Serena หนึ่งจุดสอง เป็นรุ่น e-Power นะครับ ปี สองพันสิบเก้า กับเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นแปดพัน กิโล บอดี้เดิม บอดี้สวยการันตีสีเดิมทั้งคัน ไม่ชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมนะครับ แล้วก็ได้เครื่องยนต์ e-Power ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับผม นี่ฮะ บอดี้สวยนะครับ แถมได้ยางใหม่ด้วยนะ ยางมิชลิน Primacy ปี สองพันยี่สิบห้า ทั้ง สี่ เส้นนะครับ ด้านในสภาพใหม่มากๆเลยนะครับ เป็นเบาะผ้านั่งสบายแน่นอนนะ ผมชอบข้างในนะ ได้จอ Pioneer ด้วยนะ พวกปุ่มสตาร์ทต่างๆ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ นี่ประวัติดีแน่นอนนะครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหม service ของ B Auto House ยังอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ รถประวัติดีแล้วก็รถเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างนะครับ ข้างในสภาพเหมือนรถป้ายแดงเลยนะ เพราะไมล์วิ่งน้อยใช่ไหมเบาะสวยนะครับหลังคาสะอาดไม่ลงอักขระด้วยนะ นั่งได้เจ็ดคนจริงๆนะครับ ที่หลังก็คือนั่งสบายนะครับ บอกเลยว่านั่งสบายมากนะครับ ชื่อเต็มๆของรุ่นมันคือ Serena Highway Star หนึ่งจุดสอง e-Power นะครับ ไซส์เนี้ยเขาเรียกว่ารถมินิแวนเนาะหรือว่ารถ เอ็ม พี วี อะไรเงี้ยประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างด้วยนะครับ ข้างในมันคือกว้างขวางมากๆนะครับโฉม ซี ยี่สิบเจ็ด ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาเพียงแค่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บอดี้เดิม บอดี้สวยนะครับ หาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมสนใจซื้อทักมาได้เลยนะครับผม